<laughs> ตอนนี้ฟ้าฝนกำลังจะแย่งมาม่าน้องมิ้นนะครับ นี่ศึกแย่งมาม่ากัน <laughs> มิ้นบอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะ น้องมิ้นกินด้วยจี ขอกินหน่อย ขอกินหน่อย ดูฟ้าฝนจะยอมไหมครับ ฝนจะยอมไหมตอนนี้ฟ้าฝนปีได้เพชร ฝนจะยอมไหม ฟ้าฝนกำลังจ้องอยู่ ตอนนี้ก็เก็บเศษมาม่าที่หกอยู่ที่พื้นกินไปก่อน ดูสิดูสิ น้องมิ้นขอกินหน่อย นิ่งแล้วนิ่งแล้ว สงสัยกำลังวางแผน ฟ้าฝนกำลังวางแผนครับ ค่อยๆย่อง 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 กินไหมกินไหมฝนจะปีนขึ้นไป เผลอมันเผลอปุ๊บปีนแล้ว น้องมิ้นกินหน่อยเขากินด้วยโอ้จะกินกับช้อนเลยนะครับ <laughs> ฟ้าฝนจะใช้ช้อนด้วย ไม่กินก็ได้ ฟ้าฝนบอกไม่กินก็ได้ กินอะไรเนี่ย ฟ้าฝน ไม่กินแล้ว กินอีกไหม จะแย่งอีกไหมจะแย่งอีกไหม <laughs> ยังไม่ละความพยายามครับ ฟ้าฝนยังไม่ละความพยายาม ยังไม่ยอมยังไม่ยอม <laughs> รีบปีนเลยรีบปีนเลย <laughs> มิ้นลองทำว่าร่วงลงไปให้ฟ้าฝนสักชิ้นสิ ฟ้าฝนกินหรือเปล่า กินจริงไหมเออฟ้าฝนจะลงมา เดี๋ยวเลยมาม่ารสนกต้มแหละ ต้มยำนก ไม่ใช่ต้มยำกุ้ง <laughs> มาม่าต้มยำนกฟ้าฝน มีติดถ้วยไหมมีติดไหม โอ้โหสู้นะครับสู้ สู้สู้สู้ อย่านะเขาจะกินเขาจะกินนะ เขาจะกิน อย่าทำก็นะเขาจะกิน นับพี่มิ้นขอกินหน่อยฟ้าฝนขอกินมาม่าหน่อย ขอมาม่าหน่อย ฟ้าฝนขอหน่อย ขอบคุณพี่มิ้นฟ้าฝนได้มาแล้ว ฟ้าฝนได้มาแล้วโอ้ยอร่อยจังอร่อยจังเลย อร่อยมากเลย โอ้ยอร่อยที่สุดเลยขอบคุณพี่มิ้นขอบคุณพี่มิ้นมากเลย โอ้ย จะกินไม่ให้เหลือเลยโอ้ฟ้าฝนกินไม่เหลือเลยครับ